สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับเกดอีกแล้วในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกระเด็นคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เป็นวันที่ 3 มกราคม 2022 นะคะ จะพูด 21 ตลอดเลยเพราะว่ามันติดปากแล้วนะคะ ตอนนี้เข้า 22 แล้วนะคะ 2022 ณ เวลานี้ก็ 3 ทุ่มกว่าๆนะคะ อุณหภูมิณตอนนี้อยู่ที่ติดลบ 7 องศาเซลเซียสนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ติดลบ 7 องศาเซลเซียสค่ะ <laughs> เพราะว่าวันนี้หนาวมากๆเลย วันนี้เราก็ไปทำงานตามปกตินะคะ วันนี้พวกเราไปทำงานที่บ้านไฟไหม้นะคะ ไปเก็บไปแพ็คข้าวของนะคะ ที่ทำตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ยังไม่เสร็จบ้านหลังเดียวนี่แหละค่ะทำยังไม่เสร็จนะคะ วันนี้ก็ไปต่อนะคะ ไปเก็บข้าวเก็บของของเขามาเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดแล้วก็แพ็คส่งคืนให้เขานะคะ ก็ทีนี้ ที่นั่นอากาศก็หนาวเย็นนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาที่บ้านเกดเนี่ยติดลบ4องศานะคะ เมื่อเช้าแต่พอไปถึงที่นู่นนะคะ ติดลบ6องศานะคะ แล้วก็พอช่วงบ่ายๆมาเนี่ยติดลบ3วันนี้ทั้งวันคือติดลบตลอดเลยนะคะ ทั้งวัน แล้วก็มามีแดดออกตอนช่วงเย็นแล้วนะคะ ประมาณ4โมงเย็นแล้วมีแดดออกมานะคะก็ไม่ใช่ว่ามันจะร้อนนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะอุ่นขึ้นนะ แต่ว่าดูแล้วคือมีแดดมันก็ทำให้เราแบบว่ากระชุ่มกระชวยอบอุ่นนะคะ เพราะว่าตลอดมาทั้งอาทิตย์อย่างที่เกดเล่าให้ฟังนะคะ ว่าคือไม่มีแดดเลยมาทั้งอาทิตย์แล้วนะคะ ก็คือสภาพอากาศหนาวเย็นแล้วก็ฝนตกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้นะคะเกดจะมาคุยให้ฟังนะคะ ที่เคยสัญญาไว้ว่าจะมาคุยให้ฟังว่าทำงานยังไงวันเดียวนะคะทำความสะอาดอะไรทำไมถึงได้ เยอะมากมายขนาดนี้นะคะ ก็คือ งานทำความสะอาดอันนี้เนี่ยเขาจ่ายมา 42,000 เหรียญนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,386,000 บาท เพราะว่าคูณ 33 บาทนะคะ จริงๆแล้วมัน 33 บาทกว่านะคะเกดคูณเอาแค่ 33 บาทนะคะ เพื่อนๆก็ 1,386,000 บาทประมาณนี้นะคะ วันเดียวนะคะทำงานวันเดียวค่ะทำงานทำความสะอาดนี่แหละค่ะวันเดียวนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากทำกันไหมล่ะงานแบบนี้จะคุยให้ฟังนะคะ <laughs> คือ อย่างที่เพื่อนๆทราบใช่ไหมคะว่างานที่เกดทำนี่เป็นงานทำความสะอาดใช่ไหมคะอย่างที่เกดโชว์ให้ดูนะคะในหลายคลิปก็คือให้ดูว่าการทำงานของเกดมีอะไรบ้างนะคะก็คือทำสากกะเบือยันเรือรบไม่ว่าจะเป็นช่างทาสีช่างเป็นลูกมือช่างเป็นอะไรต่างๆ คือทำหมดนะคะที่เขาให้ไปทำนะแล้วก็งานนี้จริงๆเกดไม่ได้ไปทำกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ก็มีบอสแล้วก็มีผู้จัดการไปแล้วก็มี คนงานผู้ชายไปทำนะคะ เพราะว่างานนี้คือเกดกลัวมากนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวในเรื่องลักษณะนี้นะคะ ก็เลยไม่ไปนะคะ ก็ให้บอสกับคนงานผู้ชายเขาไปนะคะ เพื่อนๆก็คงอยากจะทราบแล้วนะคะ ว่ามันงานอะไรทำไมถึงได้เงินเยอะมากมายขนาดนี้ใช่ไหมคะ งานที่เกดว่านี่ก็คืองานทำความสะอาดนะคะ แต่ว่าเป็นทำความสะอาดแบบพิเศษนะคะ เนื่องจากว่าบ้านที่เราไปทำความสะอาดเนี่ยเป็นบ้านที่เขา เป็นบ้านให้เช่านะคะเป็นบ้านให้เช่าแล้วก็มีคนเสียชีวิตในบ้านนะคะซึ่งการเสียชีวิตก็คือเป็นการ โป่งปังนะคะไม่อยากจะใช้คำที่แบบพูดออกไปแล้วมันพูดใน YouTube นะคะบางคำเราก็ไม่สามารถที่จะพูดแบบตรงๆไปได้เลยนะคะเกดก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะคะว่าเกดพูดถึงอะไรนะคะก็คือเป็นงานบ้านที่มีคน เขาจากโลกนี้ไปนะคะเพื่อนๆซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านให้เช่านะคะเป็นบ้านให้เช่าแล้วก็คนนะคะเป็นเด็กหนุ่มซึ่งอายุแค่19ปีเองนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้พี่ชายของเขานะคะก็ทำในลักษณะนี้แหละค่ะทำในลักษณะเดียวกันนี้เลยนะคะแต่ว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านที่เขาเคยเช่ามาอยู่แต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะเขาทำลักษณะเดียวกันเลยก็จากไปแบบลักษณะเดียวกันเลยเนี่ยแหละนะคะแล้วทีนี้คือเขาก็เราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาโป้งป้างตรงจุดไหนตรงส่วนไหนของร่างกายนะคะแต่ทีนี้ว่ามันก็มีคราบของเหลวสีแดงออกจากตัวใช่ไหมคะมันก็ไปติดแปะเปื้อนกับพวก สิ่งของต่างๆภายในห้องที่เขาอยู่นั่นแหละนะคะคือเขา อยู่ในห้องนอนห้องส่วนตัวของเขาจากที่พวกตำรวจพวกอะไรเขามาจัดการเกี่ยวกับร่างออกไปแล้วนะคะทางบริษัทประกันเขาก็โทรมาให้พวกเรานี่ไปจัดการทำความสะอาดนะคะเพราะว่าทางบริษัทที่เกดทำนี่คือเขารับงานพวกนี้ด้วยนะคะตั้งแต่เกดเข้ามาทำงานในบริษัทนี้ก็นี่น่าจะเป็นครั้งที่3นะคะที่พวกเขาไปทำกันนะคะมันก็ไม่ใช่ว่ามีมาแบบบ่อยๆนะคะก็แล้วงานแบบนี้คือไม่ค่อยที่จะมีคนเขาอยากจะไปทำกันสักเท่าไหร่ด้วยนะคะเพื่อนๆเนื่องจากว่าอย่างที่เพื่อนๆทราบใช่ไหมคะอย่างที่เพื่อนๆเห็นในข่าวต่างๆนั่นแหละนะคะมันก็จะมีคราบของเหลวสีแดงติดฝาผนังตามฝาผนังในที่นอนนะคะก็คือมันก็เป็นกองเลยนะคะเป็นสีแดงกระจายเต็มไปหมดทั่วพื้นที่ห้องใช่ไหมคะทำความสะอาดค่ะคือ เกดนี่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกลัวนะคะเพื่อนๆเป็นคนที่ บอกไม่ถูกนะคะไม่รู้ว่ามีใครเป็นลักษณะความรู้สึกเหมือนอย่างที่เกดเป็นหรือเปล่านะคะก็คือมันจะแบบว่าความรู้สึกมันก็จะหลอนๆลักษณะนั้นนะคะเพื่อนๆคือแค่มองเห็นแค่เรารู้ว่ามัน มีคน เสียชีวิตในนั้นนะคะมันก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ <laughs> ความรู้สึกนะคะมันก็แล้วแต่คนนะบางคนเขาก็ไม่เป็นบางคนเขาก็มีความกล้าเนาะแต่ว่าตัวเกดเองนี่คือค่อนข้างที่จะหลอนๆในเรื่องลักษณะนี้นะคะเพราะว่าก็เคยเจอกับตัวเองนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะคะเรื่องที่เคยเจอกับตัวเองนะคะแต่อันนี้คือมาเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่านี่คือไปทำงานตัวนี้แต่ว่าได้เงินทำงานแค่วันเดียวแต่ว่าได้เงินคือเยอะมากๆนะคะเกดก็ไม่แน่ใจนะว่าทางบริษัทนี้ได้รับหมดเลยหรือเปล่านะคะคือบอสเขาก็คุยให้ ให้เพื่อนๆที่เขามา จอยในวันที่คริสต์มาสนะคะในวันคริสต์มาสที่มีปาร์ตี้กันนั่นแหละเขาก็คุยให้เพื่อนๆเขาฟังนะคะเก๋ก็เลยได้ยินนะคะก็เลยว่าอู้ได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอบริษัทเราได้ทั้งหมดเลยหรือเปล่าเก๋ก็เลยถามไปลักษณะนี้นะคะเขาก็บอกว่า ไม่ได้หมดหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเกดก็ไม่ทราบหรอกว่าเขาได้หมดหรือไม่ได้หมดเพราะว่าเราไม่ได้ไปมีส่วนได้ส่วนเสียไอ้ตรงนั้นกับเขานะคะเขาก็พวกข้าวของที่เขาเอามาด้วยนะคะนี่เกดจะให้ดูภาพนะคะ
และนี่ก็คือกล่องและก็ถุงสีส้มที่สวมลงไปในกล่อง ซึ่งเป็นกล่องและถุงที่ใช้สำหรับบรรจุของเหล่านี้โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเป็นของที่เก็บมาจากสถานที่เกิดเหตุนั่นแหละนะคะ เป็นข้าวของของ คนที่เขาเสียชีวิตนะคะ ที่มีคราบของเหลวสีแดงแปะเปื้อนนะคะ ภายในห้องไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆนะคะ ก็คือเขาก็เก็บออกมาหมดจากห้องนั้นเลยนะคะ ก็คือเอามาทิ้ง พวกเราก็จะต้องเอามาใส่ลงในกล่องนี้นะคะ นั่นก็คือของนะคะที่อยู่ใน trailer นะคะ ที่เขาห่อมาด้วยพลาสติกสีดำนะคะ เขาก็จะเอามาจัดการลงกล่องนี่แหละนะคะ แล้วก็จะมัดให้สนิท แล้วก็จะปิดเทปให้แน่นเลยนะคะ แล้วทีนี้เขาก็จะมีบริษัทมารับไปอีกทีหนึ่งบริษัทนี้เขาก็จะรับนำไปเผานะคะ เขาไม่ได้เอาไปทิ้งใน landfill หรือว่าสถานที่ทิ้งขยะอื่นๆนะคะ เขาจะนำไปเผาใส่เตาเผาโดยเฉพาะเลยนะคะนี่แหละค่ะเพื่อนๆเกดก็จริงๆนี่คือครั้งแรกนะคะ ที่เกดเห็นเขาเก็บมาปกติแล้วไม่เคยเห็นเขาเก็บข้าวของมานะคะ
หลังจากที่เขาเอาข้าวของพวกนั้นลงกล่องเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาไว้ใน shop นั่นแหละนะคะเอาไว้ที่ข้างล่างตรงที่เกดทำงานทำความสะอาดเอาข้าวของต่างๆที่เก็บมานั่นแหละนะคะก็อยู่ใน พื้นที่เดียวกันนั่นแหละนะคะแต่ว่าบริเวณที่เกดทำความสะอาดเนี่ยจะอยู่ในห้องแล้วก็มีประตูกั้นแต่ว่าพวกกล่องข้าวของของผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็อยู่ตรงข้างนอกนะคะเวลาเดินเข้าเดินออกเดินผ่านมันก็จะเห็นเป็นกล่องอยู่ตรงนั้นแหละนะคะก็คือค่อนข้างที่จะ หลอนนะคะเพื่อนๆ <laughs> จริงๆเก๋ก็คือ ก็เราก็คิดนะคะคือคิดว่ามันไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรหรอกมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกมันก็มีแต่เป็นพวกข้าวของของเขานั่นแหละนะคะแต่ว่าคือในใจเราเนี่ยคือมันรู้ว่ามันเป็นข้าวของของผู้ที่เขาเสียชีวิตแล้วก็เสียชีวิตด้วยเหตุการณ์อะไรเนี่ยมันก็เลยรู้แล้วมันก็แบบในหัวสมองมันก็คิดอยู่แต่ตรงนั้นน่ะนะคะมันก็เลยแบบเหมือนกับเป็นหลอนๆนะคะคือเขาไว้ตรงนั้นน่ะเป็นอาทิตย์นะคะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะเพื่อนๆนะคะวันนี้เมื่อตอนช่วงบ่ายนะคะเอาเพิ่งจะมาเอาเนี่ยนะคะเอาไว้ที่นั่นน่ะตั้งอาทิตย์กว่าๆนะคะเพื่อนๆตั้งอาทิตย์กว่าๆนะคะเดินไปเดินมานะคะก็หลอนกันเดี๋ยวก็คิดว่าแต่ตัวเองหลอนอยู่คนเดียวนะคะแล้วทีนี้เพื่อนร่วมงานผู้หญิงที่มาช่วยทำงานเนี่ยแหละนะคะเขาก็บอกว่าเขาก็กลัวเขาก็หลอนเก๋ก็หัวเราะเก๋ก็ว่าเธอก็เป็นด้วยเหรอฉันก็คิดว่าแต่ฉันเป็นอยู่คนเดียวเขาก็บอกว่าหุ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ายังเอาไว้อีกสักวันสองวันดิฉันจะไม่มาทำงานแล้วเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะคือเขาก็หลอนเหมือนกันเขาก็กลัวเขาบอกฉันก็คิดอยู่แต่ว่ามันเป็นของคนที่เขาเสียชีวิตมันเป็นข้าวของที่คือ นึกไปแล้วฉันก็เห็นภาพเขาบอกอย่างเงี้ยนะคะ เกก็เลยหัวเราะเกก็เลยว่าโอ้ยฉันก็นึกว่าฉันเป็นแค่คนเดียวเธอก็เป็นเหมือนกันเกก็เลยว่าอย่างนี้นะคะฝรั่งเขาก็กลัวเหมือนกันเราก็นึกว่าเขาไม่กลัวเนาะ <laughs> ที่ไหนได้แต่ว่าบอสนี่คือไม่กลัวไม่เกรงอะไรเลยนะคะ คือบอสผู้หญิงนะคะ ทั้งบอสผู้หญิงผู้ชายนั่นแหละคือเขาคงแบบว่าเขาก็คงชินนะเขาก็ทำมาเยอะนะคะ แต่ว่าเกดยังไม่เคยไปทำไองานในตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าคือบอกเลยนะคะ ตั้งแต่ตอน งานแรกที่รับมาตั้งแต่ที่เกดเข้าไปอยู่นั่นแหละนะคะ ก็เขาก็รับมานั่นแหละ ตอนนั้นเขาก็ถามเกดว่าจะให้ เกดจะไปทำได้ไหมเกดก็บอกว่าโอ้ no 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 ไม่เอาเลยนะคะเกดก็บอกว่าไม่เอาเลยฉันไม่กล้าเกดก็บอกอย่างเงี้ยตอนนั้นเขาก็เลยไม่ให้ไปทำนะคะ ก็ไม่ไปจริงๆ ให้เยอะขนาดไหนก็ไม่เอานะคะเพราะว่ากลัวนะคะ กลัวว่าภาพมันจะติดตามันจะหลอนนะคะ ขนาดเราไม่เห็นด้วยตาตัวเองเราก็ยังหลอนนะคะ เพราะว่ารู้ว่ามันเป็นข้าวของมาจากไหนนะคะ เนี่ยแหละค่ะเกียวก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบพระคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามเป็นกำลังใจให้เกียรติด้วยดีเสมอมานะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเกียรติไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะเกียรติก็กดรูปหัวใจให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เป็นการขอบคุณนะคะ ขอขอบพระคุณมากๆจากใจจริงๆค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ